กราบสวัสดีครับพบกับผม DOOMDREAM แชแนลนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในเกม rov กันอีกเช่นเคยนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำตัว roam น่าเล่นนะครับ นั่นก็คือ Gildur นะ ก็ Gildur เป็นอีกตัวหนึ่งที่เอามา roam ได้เก่งมากนะครับตอนนี้ แต่ถ้าฝั่งตรงข้ามไม่ออก ไม่ออกล้างสถานะบอกเลยว่า ulti Gildur จะโกงมาก เพราะว่าผมไปเล่นมาแล้ว ulti มันล็อกมันแบบหนีออกมาแทบไม่ได้เลยนะครับ และตาเนี่ยป่าเราเป็นเป็นคิวเลนใช่ไหม ฉะนั้น roam ฝั่งตรงข้ามต้องตัดสินใจเลือกแล้วแหละว่าจะออกเปิด map หรือว่าออกล้างสถานะนะ ซึ่งถ้าฝั่งตรงข้ามออกเปิด map ก็เข้าทางเราเลยนะ เพราะว่าเรา ulti ล็อกแบบเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ ผมมองแล้ว หลังจากที่ห่างหายจากการเล่น roam ไปนานนะครับ ตานี้ก็เป็น roam จำเป็นนะ เพราะว่าผมลง rank แล้วก็ไม่ได้กดติ๊กว่าจะเล่นตำแหน่งไหนไว้ก่อนนะครับ เลยจำเป็นต้องมาเล่น roam นะ ตอนนี้อีกนิดเรากดเก็บ first blood ไปนะครับ สำหรับไอเทมของ Gildur ในตานี้ผมจะออกเป็นเซต damage ล้วนเลยนะ เพราะว่า Gildur มันมีเกราะจากการใช้ skill นะครับ และรู้สึกว่าถึงจะออกเวทล้วนก็ยังมีความถึกอยู่นะ อีกอย่าง Gildur ยังเป็นตัวหนึ่งที่ ซี ซี หนามากนะครับ ทุก skill ของ Gildur มี ซี ซี หมดนะ passive ก็มีนะ passive ก็คือเมื่อตีปกติครั้งที่สี่อ่ะจะเป็นการตีแบบพิเศษใช่ไหม จะเป็นการตีแบบผลักนะครับ skill หนึ่งก็เป็นการพุ่งไปข้างหน้าแล้วก็ทำให้การตีแบบพิเศษทำงาน skill สองก็ยิงยิงทองออกไปนะก็ติด stun เหมือนกันนะครับ ถือว่าเป็นโรมมิ่งที่มี ซี ซี หนานะ ยิ่ง late game มา skill ของ Gildur ก็แรงนะ บอกเลยว่าเผลอๆอาจยิงนัดเดียวอาจตายได้นะครับ ตอนนี้คิวเลนเราไปแล้วครับคิวเลนไล่ไปเรียบร้อยเดี๋ยวเข้าไปเติมช่วยใส่ ซี ซี เพื่อนกันนะครับ ผมยิง skill สองไปนะแต่ยังไม่ตาย ตอนนี้ฟลอเรนติโนมานะครับ พยายามถอยออกดีกว่า ตอนนี้ก็ช่วยนะครับ ช่วยอีกนิดเติม ซี ซี ให้อีกนิดนะครับ ก็ไม่ได้เล่น roam นานนะ ก็ส่วนใหญ่ไปเล่นตำแหน่ง offlane กับ carry มากกว่าช่วงนี้นะครับ แบม เรียบร้อยครับ คาเฟนี่ตายไปแล้วนะ ก็เล่นโรมมิ่งก็พยายามเช็คพุ่มบ่อยๆนะครับ หรือว่าดักรอฝั่งตรงข้ามอยู่พุ่มเป็นการโซนให้เพื่อนดีกว่า ดีกว่าไปยืนติด carry นะ ถ้าเวลาเราจะขึ้นบ้านไปตีป้อมอ่ะ เพราะว่าถ้าเรายืนที่พุ่มเราก็จะรู้ว่าฝั่งตรงข้ามเดินมานะครับ แต่ถ้าเราไปช่วย carry ตีแล้ว เราจะไม่เห็นนะว่าถ้าฝั่งตรงข้ามมาเดินมาจากจากทางน้ำอ่ะ ตอนนี้ผมก็เลเวลสี่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ พลังแฝงก็เป็น Holy Light นะ ยิงแรงๆ late game มายิงแรงบอกเลย เดี๋ยวก็ช่วยเพื่อนตีมังกรก่อนนะครับ ผมได้ของโรมชิ้นใหญ่ละ ต่อไปผมจะออกเป็นรองเท้าลด cooldown นะ แล้วก็พลังแฝงที่ผมเอามาเป็นพลังแฝงที่เมื่อโจมตีโดน ก็จะทำให้ mana รี refill ครับ mana refill กลับมานะครับ ก็ถือว่าพลังแฝงที่โอเคนะ กดล้าง อ้อ อีกอย่างหนึ่งอ่ะ อ่า โซ่ของเอนโซเราสามารถกดล้างได้นะ ตอนนี้ก็เริ่มบวกกันตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ ฝั่งเรามาป่าของเรามาแล้วตอนนี้ ผมพยายามกัน กันป่าเรา กันป่าฝั่งตรงข้ามออกไปก่อนตอนนี้ เข้าไปจ่าย ซี ซี ยิงนะครับ ตอนต้นเกมก็ยังยิงไม่แรงนะ แต่ late game มาแรงบอกเลย แล้วก็ได้เกาะเยอะนะครับ ทุกๆการใช้ skill ก็ได้เกาะไหม แค่ passive ก็ได้เกาะ ใช้ skill สองก็ได้เกาะนะครับ ในเกมนี้ก็เจอปลาไหลเม็ดม่วงนะครับ offlane ของเรา เดี๋ยวลงมาเติมกลางก่อน ดักรอที่พุ่มนะ สำหรับ เอ่อ Challenger ที่แนะนำให้มาก็เป็น Flicker นะครับ เอามา combo กับ ulti ก็ Gildur ก็เป็นตัวละครที่อยู่มานานแล้วนะ อยู่มาหลายปีแล้วเมื่อก่อนแรงมากบอกเลย แต่ตอนนี้ก็เบาๆลงไปนิดนึงนะครับ แต่ late game ก็ยังคงแรงเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวขึ้นไปเคลียร์ creep lane บน ก็อยู่ในพุ่มนะครับ ยิงไปเห็นแวบๆ แน่ ตอนนี้เวเลสออกเปิด map นะ เข้าทางเรา บอกเลยว่าถ้าผมล็อกโดนอ่ะ แทบ แทบจะเดินไม่ออกบอกเลย ตอนนี้ก็อย่างเชิงไว้ก่อนนะครับ เข้าไปป่วนป่านิดนึง แต่ถ้าแรงค์สูงๆไป Gildur โรมก็อาจจะแก้ทางได้ง่ายนะ อย่างหยิบช้างมาเนี่ย หรือว่าออก ออกล้างสถานะนะครับ แต่เนี่ยมันดีอย่างที่ป่าเราเป็นคิวเลนเนาะ ก็ต้องเลือกระหว่างออกเปิด map กับออกล้างสถานะนะ ก็ยิงไปนะครับ มีในพุ่มตัวเวเลส mana refill ก็โอเคนะ เห็นป่ะ ถ้าผม ผมเอา mana refill มา ผม ผมใช้ skill โดน mana ผมก็กลับคืนมานะครับ ทำให้เราสามารถ poke ได้เรื่อยๆนะ ก็ยิงไปตอนนี้เวเลส ulti เข้ามานะครับ พยายามอยู่ในป้อมไปก่อน ตอนนี้คิวเลนเราเก็บป่าฝั่งตรงข้ามไปเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวลงไปช่วยเลนกลางก่อนนะครับ คิวเลนเราเก็บ triple kill ไปแล้วตอนนี้เหลือเวเลส เวเลสน่าจะรอดนะตอนนี้ ก็ patch เนี้ย patch นี้โรมมิ่งก็เก่งนะครับ ยิ่งพลังแฝง อ่า Aggressive Shield ก็อ่ะ เกาะเขียวนะ เกาะเขียวก็ได้โกงครับ ตอนนี้ เวลาไม่กี่นาทีบาเล็กก็แตกไปสองป้อมนะครับ บาเล็กกลาง รู้สึกว่าตี้นี้จะเข้มนะ รู้สึกเล่นชิวๆตาเนี้ยบอกเลย ซี ซี เยอะนะทั้งอิกนิดแล้วก็ทั้งตัวเรานะครับ ก็ไอเทมชิ้นถัดไปผมจะออกเป็น Boomstick นะ เอาไว้ poke แรงๆนะครับ เดี๋ยวตอนนี้มาเคลียร์ creep ก่อน อันที่จริงเราจำเป็นต้องรอ carry นะ แต่ carry เราอยู่ไกลนะครับ ก็เลยต้องเคลียร์ก่อนเลย ก็เสียป้อมล่างไปตอนนี้ ตอนนี้เลือดน้อยก็น่าจะกลับไปรีก่อนหรือเปล่า อ่ะ กลับไปรีก่อนนะครับ อ่า ไม่รีเฉยเลย ก็ตอนนี้เลนบนว่างนะ น่าจะได้ป้อมบนนะครับ เวเลสมา เวเลสมา ผลักนะครับ ผลักออกไป ยิง ตอนนี้การยิงผมอยู่ที่ หนึ่งพัน แล้วนะ เริ่มแรงแล้ว เริ่มแรงแล้ว ก็เราเลือดโลแล้วนะครับ พยายาม save ตัวเองก่อนตอนนี้ ก็ขอตัวกลับไปรีเลือดก่อนนะ เดี๋ยวจะโดนเอนโซไหลนะครับ ก็กลับไปรีเลือดมาเป็นที่เรียบร้อย ได้ Boomstick นะ ชิ้นต่อไปผมจะออกเป็นมงกุฎเวทนะครับ poke ไปก่อนนะ แรงนะ ประมาณ พันห้า พันหก ละ ยิ่งมีพลังแฝงเลยนะครับ ตอนนี้เราคุม map ได้เยอะเลยนะ โดนเวเลส ulti เข้ามานะครับ กดล้าง ulti flicker ไปนะ เห็นป่ะ เมื่อกี้มัน มันล็อก มันล็อก ล็อกรัวๆแบบล็อกแน่นนะครับ ตอนนี้คิวเรนเราเก็บ Legendary ไปแล้ว รู้สึกว่าตานี้จะชิลนะ ฟลอเรนติโน อ่า ก็ยิง ซี ซี กันไปนะครับ คอยสร้างระยะเพื่อให้บ้าน ให้เพื่อนเอาบ้านนะครับ ตอนนี้ปลาไหลเราเปิด ulti เข้าไปแล้ว ผมก็ skill เข้าไปตีบ้านด้วยนะ ง่ายเกินตาเนี่ย ตอนนี้คลิปเข้าป้อมกลางแล้วก็มาช่วยตีก่อนนะครับ ฝั่งตรงข้ามตายไปสามตัวนะ เกิดมาแล้ว อาจจะจบได้หรือเปล่า แต่เสียดายตอนนี้ผมไม่มี flicker นะ ยิงยิงต่อๆไปก่อนนะครับ ตอนนี้เพื่อนเรา low เราเสียปลาไหลไปนะก็กลับถอยก่อนดีกว่า พยายามดัน creep เลนอื่นมาดีกว่านะครับ แล้วก็พยายามเดินประกบ carry หรือว่า mage เรานะ เพราะว่า ตอนนี้ mage กับ carry เราก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะ ผมเป็นคนที่ชอบเล่นแล้วก็ไม่ค่อยชอบกลับไปรีเลือดอะ ตอนนี้ skill ของผมก็แรงแล้ว เดี๋ยวผมก็รีเลือดกดธรรมดา recovery ไปนะครับ ก็ได้เกาะเยอะเหมือนกันนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังเวท ยิ่งเราออกเวทเยอะก็ยิ่งได้เกาะมาเยอะนะครับ เกาะสีขาวน่ะ ตอนนี้ก็ดันคลิปสูงๆก่อน หลังจากผมได้มงกุฎก็จะออกเป็น Star of Noon นะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามน่าจะออกทอยมากันเวทผมแล้วแหละ แต่ตอนนี้ตี Dark ก่อน ฟลอเรนติโนมานะครับ ยิงขัดไปเก็บ Dark ไปที่เรียบร้อย ตอนนี้อิกกี้มาเสียเสีย Dark แล้ว นึกว่านึกว่าทีมเราได้ ก็เสีย Dark ไปให้กับเวเลสไว้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าป้อมฝั่งตรงข้ามเหลือเลนเดียวนะ ต่อไป เวเลสมีทอยแล้วแหละ ก็แรกๆก็ยิงไม่ค่อยเข้าอยู่นะ มาแล้วครับ ฝั่งตรงข้ามตายไปแล้วสองตัวหรือสามตัวตอนนี้ ยิงเข้าไปสวยตั้งแต่เริ่มเกมมากำลังได้คิวนะครับ แต่นี่ก็ง่ายเกินเอาดิ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามแตกไปแล้วสามตัว ตอนนี้ผมมี flicker แล้วครับ อาจจะมา combo กับ ulti ได้ ทำการยิงต่อไปก่อนนะครับ ไม่โดนนะตอนนี้ ฝั่งตรงข้ามเรียกเดรกมา แล้วเปิดประเด็นเรียบร้อย ผมกด ulti flicker เข้าไปล้างสถานการณ์เรียบร้อย ก็เก็บหมด เก็บห้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตานี้ก็น่าจะจบแล้ว ถือว่าเกมเร็วนะตานี้ ก็ Gildur Roam ก็เป็นตัวที่น่าเล่นนะ ผมมองว่าเล่นสนุกดี แต่ต้นเกมอ่ะต้องยืนดีๆนะครับ แต่ late game มาบอกเลยว่า damage แรงๆ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ผมก็ขอฝากกด like กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมเล่นตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะ เดี๋ยวผมจะจัดให้ตามคำขอ แต่ ฟอร์เรน ฟอร์เรน ผมคงขอ bye bye ก่อนนะ เพราะว่าผมเล่นไม่ช่ำนะครับ เดี๋ยวไปปล่อยไก่ให้คนอื่น
You have no idea.
ก็ชนะ ห้า ครั้งติดต่อกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ